สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ ทางช่องพระบ้านบายหนูสุ พี่ๆท่านไหนสนใจ แอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ หรือสายด่วนปิดด่วนได้เลยค่ะที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ แปด สาม นะคะ สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะ จัดส่งฟรีทุกรายการไม่มีบวกเพิ่มค่ะพี่ขา ติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามกดสั่นกระดิ่งทางช่องไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดนะคะ ราคาเดียวเลย เอ่อ ราคาเริ่มต้นนะคะ วันนี้ ราคาเริ่มต้นองค์ละ สามร้อย บาท สี่องค์ หนึ่งพัน ค่ะ ราคา ราคาเริ่มต้นนะคะ องค์ละ สามร้อย บาท สี่องค์ หนึ่งพัน นะคะ จัดส่งฟรีกันทุกรายการเลย เดี๋ยวเราไปเริ่มรายการแรก รายการที่หนึ่งนะคะ พี่ๆจะได้ไม่เสียเวลากันนะคะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวน้องขออนุญาตปรับนิดนึงนะคะ พี่ๆจะได้ชมรูปภาพเสมือนจริงเลยนะ รายการแรกนะคะ รายการที่หนึ่งนี้ค่ะ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ไกเซอร์เนื้อผงนะคะ องค์นี้ เนี่ยนะคะ พระสมเด็จเนื้อผงนะคะ พิมพ์ไกเซอร์ เป็นเนื้อผงเก่าๆแห้งๆ เนื้อหนึบๆแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ เนื้อหนึบๆเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยนะคะ สภาพดีนะคะ สภาพสวย เนื้อหนึบๆ องค์นี้นะคะ เคยผ่านการใช้งานมา พระสมเด็จพิมพ์ไกเซอร์นะคะ เป็นพระเนื้อผงมวลสารชัดเจนแบบนี้ รายการที่หนึ่ง สามร้อยบาทค่ะ รายการที่หนึ่ง รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สอง รายการที่สองนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวง หลวงพ่อคิง เอ่อ หลวงพ่อคิงนะคะ พ่อท่านคิงนะคะเนี่ยนะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลย สภาพใช้ใบหน้าท่านชัดเจนนะคะ สวยสภาพดีแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง เนี่ยนะคะ ขอบข้าง เนี่ยนะคะ สวยเดิมนะคะ เก่าๆ เม็ดตายังเห็นชัดเจนอยู่ค่ะ รายการที่สอง สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สอง รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สาม รายการที่สามนี้นะคะ เป็นเหรียญค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มนะคะ เหรียญหลวงพ่อแช่มเนื้อทองแดงรมดำค่ะ เก่าๆแบบนี้เลย ตัวเหรียญสภาพเก่า สภาพเคยผ่านการใช้งานมานะคะ ด้านหลังเหรียญเขียนปี สองห้าหนึ่งหก ค่ะ เหรียญหลวงพ่อแช่มนะคะ วัดดอนยายหอม ปี สองห้าหนึ่งหก นะคะ สวยสภาพดีเป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำ เนี่ยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่สาม สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สาม รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สี่ เป็นพระปิดตาเนื้อผงค่ะ องค์นี้นะคะ เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักเก่าๆแห้งๆ มีร่องรอยของการปิดทองอยู่นะคะ องค์นี้นะคะ เป็นพระปิดตาไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ มีร่องรอยของการปิดทองอยู่นะคะ สวยสภาพดีแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ สวยๆสภาพดีแบบนี้เลย รายการนี้เป็นรายการที่สี่ สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ห้า เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ เนี่ยนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงิน ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลย เนื้อผิวแห้งๆนะคะ ได้พระตรงตามรูปทุกองค์เลย นะคะ จัดส่งฟรีทุกรายการเลยค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่ห้า สามร้อยบาทนะคะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่ห้า รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่หก เป็นหลวงพ่อพระใสค่ะ เนี่ยนะคะ เป็นพระรูปหล่อนะคะ หลวงพ่อพระใสเก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง สวยเก่าแบบนี้เลยนะคะ สภาพดี ใต้ฐานเป็นแบบนี้ค่ะ ใต้ฐาน มีเสียงนะคะ มีเสียงกิ่งนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่หก หลวงพ่อพระใสนะคะ สามร้อยบาทค่ะ หลวงพ่อพระใสรายการที่หก รายการต่อไปเป็นรายการที่เจ็ดค่ะพี่ขา เป็นรูป อ่า เป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ปลานะคะ เป็นหลวงพ่อปานเนื้อดินพิมพ์ขี่ปลาเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย เนื้อดินนะคะ แห้งๆนะคะ มวลสารชัดเจนเลยค่ะ เม็ดแร่มวลสารสีสวยเลยนะคะ องค์นี้ เป็นพระเนื้อดินแห้งๆ ผงจุกเก่าๆค่ะ เนี่ยนะคะ ผงจุกเก่าๆแบบนี้เลย เนื้อดินนะคะ จะเห็นมวลสารชัดเจน รายการที่เจ็ดนะคะ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่เจ็ด รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่แปด รายการที่แปดนี้นะคะ เป็นพระคงเนื้อดินค่ะ เนื้อดินเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พระคงเนื้อดินเก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ สภาพดีอยู่นะคะ องค์นี้ นี่นะคะพระคงเนื้อดินเก่าๆแห้งๆแบบนี้รายการที่แปด สามร้อยบาทนะคะ เนื้อดินแห้งๆเก่าๆสวยๆนะคะได้พระตรงตามรูปทุกองค์เลยค่ะ สามร้อยบาทรายการที่เก้ารายการที่แปดนะคะสามร้อยบาทพี่ๆท่านไหนสนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาถูกราคาเริ่มต้นองค์ละสามร้อยบาทสี่องค์ หนึ่งพัน จัดส่งฟรีทุกรายการไม่บวกเพิ่มค่ะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยนะจ๊ะที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่แปด สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่เก้า รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่เก้า เป็นเหรียญพระพรหมค่ะเนื้อสีทองแบบนี้เลยเนี่ยนะคะ เหรียญหลวงพ่อพรหมนะคะเป็นเนื้อสีทองสวยๆแบบนี้เลยสภาพดีสภาพสวยนะคะด้านหลังเป็นรูปแบบนี้นะคะด้านหลังจะเป็นรูปกงจักรนะคะด้านหลัง ตัวเหรียญเป็นเนื้อสีทองค่ะ เนี่ยนะคะไม่แน่ใจว่าเป็นเนื้อทองอะไรนะ นี่นะคะ สามร้อยบาทเท่านั้นจ้ะ สามร้อยบาทรายการที่เก้า เป็นเหรียญพระพรหมนะคะเนื้อสีทองสวยๆแบบนี้เลยไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างนะคะ สามร้อยบาทรายการที่เก้ารายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่สิบ รายการที่สิบนี้นะคะเป็นพระลีลาเนื้อชินค่ะเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยเนี่ยนะคะพระลีลาเนื้อชินแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะรู้แต่ว่าเป็นเนื้อชินแห้งๆ เนื้อแห้งเนื้อเก่าแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ แบบ เพิ่งเอาลงมาจากหิ้งเลยนะคะองค์นี้รายการที่สิบ สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาทนะคะรายการที่สิบ พระลีลาเนื้อชินนะคะแห้งๆเก่าๆแบบนี้สามร้อยบาทนะคะรายการที่สิบ รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่สิบเอ็ด รายการที่สิบเอ็ดนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะเนื้อสีเงินเงินแบบนี้เลยเนี่ยนะคะเหรียญหลวงปู่ทิมเป็นเนื้อสีเงินเงินแบบนี้เลยค่ะหน้าตาท่านชัดเจนนะคะเส้นเหรียญสวยๆนะคะสภาพดี ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะเป็นยัน ด้านหลังจะเป็นยันหลวงปู่ทิมนะคะ สวยเดิมสภาพดีตัวเหรียญเป็นเนื้อสีเงินเงินแบบนี้เลย รายการนี้นะคะเป็นรายการที่สิบเอ็ด สามร้อยบาท เนี่ยนะคะสามร้อยบาทค่ะรายการที่สิบเอ็ด รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบสอง เป็นเหรียญหลวงพ่อกันปีสองสี่หกเก้านะคะ เนื้อทองแดงรมดำ เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงพ่อกันนะคะ ตัวเหรียญเป็นปีสองสี่หกเก้า เนื้อทองแดงรมดำค่ะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลัง สวยเดิมสภาพดีนะคะ ขอบสวย เนี่ยนะ เหรียญหลวงพ่อกันปีสองสี่หกเก้า เนื้อทองแดงรมดำรายการที่สิบสอง สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบสอง รายการต่อไปเป็นรายการที่สิบสามค่ะ เป็นพระผงสุพรรณเนื้อดินนะคะ ลงรักเก่าๆแห้งๆค่ะ เนี่ยนะคะ พระเนื้อดินแห้งๆนะคะ เก่าๆแบบนี้เลย ลักล่อนๆ สภาพดีเป็นพระเนื้อดินนะคะพี่ขา เป็นพระเนื้อดินแห้งๆ ด้านหลังติดรอยนิ้วมือแบบนี้เลย สวยเดิมสภาพดีนะคะ รายการที่สิบสาม สามร้อยบาทค่ะ พระผงสุพรรณเนื้อดิน สามร้อยบาท รายการที่สิบสาม รายการต่อไปนะคะ รายการต่อไปนี้นะคะ เป็นรายการที่สิบสี่ค่ะ เป็นพระหูยานเนื้อชินนะคะ แห้งๆเก่าๆแบบนี้สภาพยังดูดีอยู่ นี่นะคะ พระหูยานเนื้อชินนะคะ เก่าๆแห้งๆสภาพยังดูดีอยู่ค่ะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลัง ด้านหลังเป็นรอยผ้ามุ้งแบบนี้เลย สวยเดิมนะคะ เนื้อชินแห้งๆเก่าๆ สภาพเคยผ่านการใช้งานมาค่ะ นี่นะคะ พระหูยานเนื้อชินนะคะ สภาพเคยผ่านการใช้งานมาแบบนี้เลยค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่สิบสี่ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบสี่ พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งด้านบนได้เลยนะคะ สามร้อยบาท รายการที่สิบสี่ค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบห้า รายการที่สิบห้านี้นะคะ เป็นเขี้ยวแกะเสือไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เก่าๆแบบนี้เลย เขี้ยวแกะเสือนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เก่าๆแบบนี้เลยค่ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆนะคะ เปิดหน้ามาแบบนี้ พร้อมนำไปขึ้นคอได้เลย รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่สิบห้า สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบห้า พี่ๆท่านไหนสนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาถูกราคาองค์ละสามร้อยบาท สี่องค์ หนึ่งพัน จัดส่งฟรีทุกรายการไม่บวกเพิ่มนะคะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยค่ะที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะ จะส่งฟรีทุกรายการกันเหมือนเดิมเลย รายการนี้เป็นรายการที่สิบห้า สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบหก รายการที่สิบหกนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคค่ะ เนื้อทองแดงเก่าๆแบบนี้เลยเป็นเนื้อทองแดงรมดำสภาพเก่านะคะสภาพเคยผ่านการใช้งานมา ตัวเหรียญนี่สวยเลยนะคะด้านหลังเขียนปีสองห้าหนึ่งหกค่ะ เนี่ยนะคะเหรียญหลวงพ่อพรหมนะคะปีสองห้าหนึ่งหกตัวเหรียญสวยๆสภาพใช้มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้รายการที่สิบหกนะคะสามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะรายการที่สิบหก เนี่ยนะคะ สามร้อยบาทค่ะรายการที่สิบหก รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบเจ็ดค่ะ พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เนี่ยนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะเป็นเนื้อโลหะนะคะเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย สภาพดีนะคะ สภาพใช้งานได้นี่นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่สิบเจ็ด สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะพี่คะ รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบแปดค่ะ รายการที่สิบแปดนี้นะคะเป็นเหรียญพระปิดตาเนื้อชินค่ะไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะองค์นี้ เนื้อชินแบบ แห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะด้านหลังมีรอยจานยันชัดเจนเลยค่ะ นี่นะคะสีสวยเดิมๆนะคะสภาพดี เนี่ยนะ เนี่ยนะคะเหรียญเหรียญพระปิดตาเนื้อชินนะคะแห้งๆเก่าๆสภาพดีแบบนี้รายการที่สิบแปด สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบแปดนะคะสามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบเก้า รายการที่สิบเก้านี้นะคะเป็นพระ หลวงพ่อทานะคะเขาเรียกว่าซุ้มอะไรสักอย่างนะ เนี่ยนะคะเป็นเนื้อผิวแบบแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ หลวงพ่อทานะคะไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างนะคะองค์นี้ ด้านหลังจะเป็นยันค่ะ เจ้าของเดิมเขาบอกว่าเรียกอ่าเรียกเป็นซุ้มอะไรสักอย่างนะคะน้องจำไม่ได้นะส่วนตัวนะคะน้องดูพระไม่เป็น พี่ๆดูกันเอาเองเลยนะคะมาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะรายการนี้เป็นรายการที่สิบเก้าค่ะสามร้อยบาท มาพร้อมกรอบไปพร้อมกรอบเลยนะคะสามร้อยบาทค่ะรายการที่สิบเก้า เหรียญหล่อหลวงพ่อทานะคะ สามร้อยบาทรายการต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบค่ะ รายการที่ยี่สิบนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงเนื้อทองแดงรมดำปีสองห้าศูนย์สาม เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงพ่อแดงนะคะเป็นเนื้อทองแดงรมดำปีสองห้าศูนย์สามด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะด้านหลังจะเป็นยันแบบนี้เลย สวยเดิมสภาพยังดูดีอยู่นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบค่ะ สามร้อยบาท เหรียญหลวงพ่อแดงปีสองห้าศูนย์สาม เนื้อทองแดงรมดำนะคะ ไม่ทราบกุนะจ๊ะพี่จ๋า สามร้อยบาท รายการที่ยี่สิบ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ รายการที่สองหนึ่งนะคะ เป็นพระสมเด็จเนื้อโลหะสีทองนะคะ พระสมเด็จไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เป็นเนื้อโลหะสีทองสีสวยแบบนี้เลย นี่นะคะ เป็นเนื้อโลหะสีทองสีสวยแบบนี้เลยค่ะ สภาพยังดูดีสวยนะคะ ไม่ทราบกุนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนี้ สามร้อยบาทนะคะ พระสมเด็จเนื้อสีทองสีสวยแบบนี้ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่ยี่สิบเอ็ด รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบสอง รายการที่ยี่สิบสองนี้นะจ๊ะ เป็นพระเนื้อชิน เจ้าของเดิมเขาบอกว่าเป็นพระอู่ทองเนื้อชินนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นพระอู่ทองเนื้อชิน น้องดูแล้วเป็นเนื้อชินแบบแห้งเลยค่ะ เนื้อชินแห้งๆเก่าๆ คราบกุคราบเก่านะคะ ชัดเจนเลย นี่นะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ เนื้อชินเก่าๆแห้งๆ คราบกุคราบเก่าชัดเจนนะคะ สภาพยังดูดีอยู่ นี่นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบสอง สามร้อยบาทค่ะ เป็นพระอู่ทองเนื้อชินนะคะ นานๆจะมีมาสักทีหนึ่งนะคะ พระอู่ทองนะ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่ยี่สิบสอง พี่ๆท่านไหนสนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาเริ่มต้นองค์ละสามร้อยบาท สี่องค์ หนึ่งพัน จัดส่งฟรีกันทุกรายการไม่บวกเพิ่มค่ะ สายด่วนปิดด่วนกันได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะ เนี่ยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบสอง สามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ยี่สิบสาม รายการที่ยี่สิบสามนี้นะคะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อทบค่ะ ไม่ทราบกุนะคะ ไม่ทราบพิมพ์ เป็นพระรูปหล่อเก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ สภาพผ่านการใช้งานมาค่ะ คราบเขียวๆทั่วทั้งองค์เลยค่ะ องค์นี้ ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะ ใต้ฐาน รายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบสาม สามร้อยบาท รูปหล่อหลวงพ่อทบรายการที่ยี่สิบสามนะคะสามร้อยบาทรายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ยี่สิบสี่ เป็นพระสมเด็จไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะเป็นพระเนื้อผงแห้งๆเก่าๆมวลสารชัดเจน นะคะ คราบลาดำนะคะตามซอกเห็นชัดเจนเลยค่ะ จะเห็นในเนื้อพระเลยนะคะคราบลาดำฝังในเนื้อพระแบบนี้เลย สวยสภาพดีนะคะองค์นี้ พระสมเด็จนะคะ มีคราบลาดำสวยๆแบบนี้รายการที่ยี่สิบสี่ สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบห้าเป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะคะ องค์นี้นะคะเป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะพี่ขามีรอยปิดทองด้วยนะคะ มีรอยปิดทองด้วยนะคะด้านหน้า ใต้ฐานจะเป็นแบบนี้ค่ะพระปิดตาเนื้อผงคุกลักไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ สามร้อยบาทนะคะรายการที่ยี่สิบห้ารายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ยี่สิบหก เป็นพระนางพญาเนื้อดินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะเก่าๆเนื้อดินแห้งๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะเนื้อดินเก่าๆเนื้อดินแห้งๆแบบนี้เลยค่ะสภาพดีนะคะ มวลสารชัดเจน รายการที่ยี่สิบหกนี้สามร้อยบาท รายการที่ยี่สิบหกนะคะเป็นพระเนื้อดินแห้งๆแบบนี้เลยมวลสารชัดเจนสามร้อยบาทรายการที่ยี่สิบหกค่ะ รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ด เป็นพระรูปหล่อไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะเก่าๆสภาพใช้ คราบกุคราบเก่าคราบเขียวๆทั่วทั้งองค์เลยนะคะองค์นี้เนี่ยนะคะเห็นคราบเขียวๆทั่วทั้งองค์แบบนี้เลยค่ะสภาพผ่านการใช้งานมานะคะองค์นี้ รายการที่ยี่สิบเจ็ด สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาทนะคะรายการที่ยี่สิบเจ็ด รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ยี่สิบแปด เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ พระปิดตาเนื้อผงคุกลักเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยด้านหลังเป็นยันนะคะ สภาพดีสภาพสวย เนี่ยนะ พัดปิดตาเนื้อผงคุกลักนะคะแห้งๆเก่าๆสภาพดีสภาพสวยไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะรายการที่ยี่สิบแปด สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะรายการที่ยี่สิบแปด รายการต่อไปนะคะเป็นรายการเซตนะคะเซตที่หนึ่งนะคะเซตที่หนึ่งเดี๋ยวมีมาแค่สามองค์นะองค์ละห้าร้อยนะคะเซตที่หนึ่งเริ่มจากนะคะองค์นี้จะเป็นพระบูชาขนาดเล็กค่ะ เนี่ยนะคะเป็นพระบูชาขนาดเล็กเนื้อสีทองสวยๆแบบนี้เลยนะคะคราบแดงๆตามซอกเห็นชัดเจนทั่วทั้งองค์เลยค่ะ สามารถนำไปตั้งหน้ารถได้นะคะ องค์นี้นะนำไปตั้งหน้ารถได้นะคะ เก่าๆค่ะ เป็นเนื้อสีทองสีสวยสภาพดีแบบนี้เลย คราบแดงๆทั่วทั้งองค์นะคะ ใต้ฐานจะเป็นแบบนี้ห้าร้อยบาทนะคะห้าร้อยบาทองค์นี้นะคะ ห้าร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระนะคะ เป็นพระไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์เป็นเนื้อแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นำไปตั้งหน้ารถได้เหมือนกันนะคะ เก่าๆแบบนี้เลยค่ะ เนื้อผิวแบบนี้เลยนะคะ สภาพเก่ามาแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เขาไม่ทราบนะคะว่าเขาเรียกพระอะไร ตรงใต้ฐานเป็นแบบนี้ค่ะ ห้าร้อยบาทนะคะ ห้าร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ รายการต่อไป เป็นเนื้อผิวแบบนี้ค่ะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เนี่ยนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ องค์นี้นะคะ เป็นเซตที่หนึ่งนะคะ เซตที่หนึ่ง ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ นำไปตั้งหน้ารถได้จ้ะพี่จ๋านำไปตั้งหน้ารถได้นะจ๊ะ เขาเรียกพระอะไรก็ไม่ทราบนะ น้องได้มาสภาพแบบนี้เลย นะคะ นี่ตรงใต้ฐาน ห้าร้อยบาทนะคะ องค์ใหญ่นะคะ องค์ใหญ่ นำไปตั้งหน้ารถได้ค่ะ ห้าร้อยบาท นะคะ เซตที่หนึ่งนะคะ เซตที่หนึ่งมีแค่สามองค์นะคะ เป็นพระบูชาขนาดเล็ก องค์ละห้าร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นเซตที่สอง เป็นตะกรุดไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อค่ะ ลงรักเก่าๆ เนื้อผิวแห้งๆ เก่าๆ แบบนี้เลย มันๆ สภาพใช้นะคะ เนื้อผิวมันๆ สภาพใช้แบบนี้เลย เดี๋ยวน้องจะให้ดูภายในข้างในนะคะนี่นะ ข้างในนี่คือเก่าเลยนะคะ ข้างในนี่คือเก่าเลย เนี่ยนะคะ เนี่ยนะ เดี๋ยวน้องให้ดู อ่ะ เนี่ยนะ เนี่ยนะคะ เดี๋ยวน้องจะให้ดูคราบลาลักนะคะ คราบลาลักสีดำนะ เนี่ยนะคะ ให้เห็นกันจะๆไปเลย เนี่ยนะคะ ได้พระตรงตามรูปแน่นอนค่ะ รายการนี้นะคะ เป็นตะกรุดไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ เก่าๆแห้งๆนะคะ สภาพดีมันๆ สภาพใช้มาแบบนี้ หนึ่งพัน บาทค่ะ หนึ่งพัน บาทนะคะ รายการนี้ เนี่ยนะคะ หนึ่งพัน บาทนะคะ รายการนี้เป็นรายการเซตที่สองมีองค์เดียวเลยค่ะ หนึ่งพัน บาทนะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับ อี พี นี้ พี่ๆท่านไหนสนใจ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาองค์ละ สามร้อย บาท สี่องค์ หนึ่งพัน นะคะ เป็นราคาเริ่มต้น องค์ละ สามร้อย บาท สี่องค์ หนึ่งพัน จะส่งฟรีกันทุกรายการเลยไม่บวกเพิ่ม นะคะ สุดท้ายนี้น้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านเลยค่ะ ทั้งลูกค้าเก่าแล้วก็ลูกค้าใหม่ที่อุดหนุนกันเข้ามาทุกวันเลย ขอบคุณมากจริงๆเลยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ